ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู่ขู่สุคนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็มาตามต่อแต่เช้าเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะได้ข่าวว่าแม่ชีไสยะเนาะค่ะ ได้มีที่เด็ดฝากต้อน FC แฟนช่องต่องวดเลยค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ FC แฟนช่องที่เขามาเบิ่งมาชม แล้วก็ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง Pon Pha Rวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะวันนี้แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC แฟนช่องเนาะค่ะที่ได้จอง วัตถุมงคลต่างๆนานากับแม่ชีไสยะมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเนื้อเรื่องตอนนี้ก็เหลือหน่อยเต็มทนแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ผู้ใด อยากบูชากับฝ้าวในจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อพองผู้จองพองผู้ เงินท่านได้พอจังซี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะตอนนี้ผู้จองแล้วแม่ชีเพิ่นก็สวดยัดสวดอัดให้แล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะสำหรับผู้จองมาใหม่ก็ยังเหลืออยู่ค่ะ2-3ชุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็ FC แฟนช่องก็ด่วนในจักหน่อยเนาะค่ะเดี๋ยวสิเสียใจเนาะค่ะเฮาก็สิให้สิทธิ์ผู้ที่จองมาก่อนค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับวัตถุมงคลของแม่ชีไสยะเนาะค่ะพี่น้องเนาะบัดนี้แอดก็สิพาไป เบิ่งแม่เพิ่นว่าได้ตัวใดฝากตอน FC แฟนช่องต่องวดเนาะค่ะสำหรับ FC แฟนช่องที่สิเดินทางเนาะค่ะมาเยี่ยมมายามแม่ชีไสยะเฮาเนาะค่ะที่อยู่กันนี่เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ89หมู่5บ้านหนองแคนตำบลสร้างนางขาวอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายค่ะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องค่ะแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะทวนอีกรอบหนึ่ง89หมู่5บ้านหนองแคนตำบลสร้างนางขาวอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะค่ะ FC หลายๆท่านก็ได้โชคได้หมานเนาะค่ะเด่นที่3เนาะค่ะฟันไปที่3มาอีหลีเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ35 37 36เอาไว้ออกเนาะค่ะออกอีหลีก็ถือว่าเป็น บุญของ FC แฟนช่องเนาะค่ะที่ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเนาะค่ะบางคนก็สิไปนัก35บางคนก็สิไปนัก37บางคนก็นัก36เนาะค่ะต่างคนก็ ต่างมักไผมักมันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ได้โชคได้มานำกันเนาะค่ะบางเทื่อแม่ชีเพิ่น เป็นสายปฏิบัติเนาะค่ะเพิ่นก็สิเว้ากันเว้าอ้อมในจักน้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะเนื่องจากเว้าตรงๆก็สิผิดศีลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เพิ่นว่าบอกเลขก็ผิดอยู่แล้วล่ะแอดบ่ได้บอกเลขเนาะค่ะแม่เพิ่นก็บ่เคยว่าบอกเลขจักเทื่อเพิ่นมีแต่ว่าดอกไม้สวรรค์ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะโอ้มาฮอดแต่เช้าๆสาธุค่ะแม่ค่ะสาธุ ค่ะโอ้ยลุยแต่เช้าเลยเนาะค่ะแม่ ค่ะอยู่บ่ได้เด้เดี๋ยวนี้ได้ข่าวดีได้แม่ ได้ข่าวดีว่าได้ต้องงวดซะเนี่ยนะลูกก็ได้ฟ้าวจวดจวดมาหาเลยได้เดี๋ยวนี้ย่าน FC แฟนช่องเพื่อเพิ่นได้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะแม่เนาะ เพิ่นมาจังไดนี่แม่ต่องวด
เพิ่นมาให้ตัวเดียวนึงดอกลูกดอกเดียวดอกไม้สวรรค์นั่นเพิ่นให้ดอกเดียวก่อน
โอ้ตัวเดียว โอ้ให้ดอกเดียวก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้ดอกเดียวก็ดีก็ทันได้ได้จักดอกอยู่แม่
แม่
<laughs> เนาะโอ้อันนี้เพราะว่ามันทันได้เก็บเนาะแม่เนาะเพราะว่าต้องเอาทรายเขาอีกแล้วค่ะก็ขอบคุณ
จ้า
FC แฟนช่องเนาะที่ได้ ซอยในด้านทรายเนาะค่ะพี่น้องเฮาสิหดให้มันแก็บก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หดให้มันแก็บ
มันแก่มันสุดลงเพราะว่าเมื่อคืนแม่ย่างก็สุดบาทหนึ่งอยู่
ค่ะ อือค่ะ
รู้สึกว่าได้คานออกจากเต็นท์อยู่เมื่อคืนนี้
เออเมื่อคืนนี่ <laughs> เออ
บ่เป็นหยังดอกเศร้าแล้วละ
เอาใส่เอาใส่เอาใส่อีกเนาะแม่เนาะ
จ้า
เพราะมันทันได้แน่นได้แม่ต้อง
ให้มันสุดลงก็เอาใส่ใส่อีก
ใส่ใส่อีกเอาใส่มาโพยแล้วก็หดอีกพูดแล้วแม่ค่อยสิแน่นเนาะ
แม่นย่างไปเรื่อยๆก็แก็บเองมัน
ค่ะแม่นแม่นเฮาต้อง
ไปลูกสิไปเบิ่งบ่แม่สิพาไปเบิ่ง
จ้าจ้าแม่
สาธุเด้อผู้บริจาคทรายมาขอให้
เดี๋ยวสิไป
ขึ้นไปสู่นิพพานขอให้ขึ้นสู่ฮอดสวรรค์ไวๆเด้อ
ค่ะผู้ที่
ให้สู่ความสำเร็จไวๆ
บ่ว่าสิเฮ็ดหยังต่างๆนานามาเนาะแม่เนาะ
จ้าเฮ็ดหยังต่างๆนานาก็ขอให้สำเร็จสำเร็จ
โอ้เฮาสิปิดไว้ก่อนบ่ฮื้อแม่ฮื้อมันสิหงเอาเหยาะอยู่แต่วางเดียวนี่ มันสิไหลเฮาบ่
ได้สะออกมาสักก่อน
อืม
เสียนจังหน่อย
อืม
มันก็หง
ก็วันศุกร์เด้อค่ะพี่น้องเด้อวันศุกร์แอดสิเดินทางพาแม่เพิ่นไปผาขาวเนาะค่ะผู้ใด อยาก ร่วมเนาะค่ะถวายผลไม้ก็ติดต่อมาได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะวันศุกร์ค่ะพี่น้องค่ะฤกษ์ดียามดีสุขสันต์ทุกอย่างเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะวันศุกร์ค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวกำลังตอนนี้กำลังรวบรวมจตุปัจจัยค่าผลหมากหลากไม้แต่ว่างวดนี้เฮาสิถวายหาอย่างเนาะแม่เนาะ
จ้า
เพราะว่าต้องเพิ่มขึ้นเด้เพิ่นให้3งวดติดเลยเด้นี่
จ้า
3งวดติดเนาะก็งวดนี้เป็นงวดที่4เพิ่นว่าสิให้ไปเรื่อยๆแม่นบ่แม่
จ้าให้ไปเรื่อยจนสร้างแล้วพุ่นน่ะลูก
เออจนสร้างแล้ว
จนแล้วองค์ปู่
ค่ะจนแล้วองค์ปู่องค์ย่าพุ่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะองค์ย่าเพิ่นก็อยากมาอยู่นำเด้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะเพราะ
มีปู่แล้วก็มีย่าตัวเนาะ
ค่ะ เพราะมันต้องครบองค์กรองค์การเพิ่นเด้เนาะแม่เนาะ
จ้า
เวลากล่าวองค์การเวลาผู้มาขอพรก็สิได้ขอทั้งปู่ทั้งย่าเนาะแม่
จ้า
เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็เฮาก็สิได้เดินทางไปสำหรับ FC แฟนช่องผู้ได้ ร่วมบริจาคทรายมากะโอ้ให้ไปสู่ความสำเร็จไวๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะอย่าได้มีแนวขัดอย่าได้มีแนวขวางเนาะแม่เนาะ ค่ะเสร็จจากหดน้ำต้นไม้แล้วก็หดอันสวนนี่แม่เพิ่นก็สิเริ่มเขียนแผ่นทองให้ FC แฟนช่องเนาะ สำหรับผู้บูชาวัตถุมงคลมาเนาะค่ะเพิ่นก็สิได้ สวดยัดสวดอัดให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็สิได้
เขียนลงแผ่นทองเบิดบูชาวัตถุมงคลก็ได้เขียนลงแผ่นทองเบิดลูก
ค่ะบูชาวัตถุมงคลก็เขียนให้เบิดเปเลอเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพิ่นว่าผู้ลางคนว่าบูชาวัตถุมงคลแล้วต้อง บูชาแผ่นทองอีกบ่เนาะแม่เนาะก็บ่เด้อพี่น้องเด้อ
บ่จ้ะ ได้สองเด้งผู้บูชาวัตถุมงคล
ค่ะ ได้สองเด้งเนาะแม่
จ้า
แล้วบัดนี้สำหรับผู้สิมีปัจจัยหลายโอ้ยบ่เป็นหยังแอดอันอยากเติมแผ่นทองอีกจัก100 200อันก็บ่ขัดศรัทธาเนาะแม่เนาะ
จ้าแล้วแต่เจ้าภาพศรัทธาเพิ่นลูก
ค่ะผู้มีเงินหน่อยก็บูชาวัตถุมงคลแล้วเฮาก็เขียนให้คือเก่าเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ
มาส่องให้ FC เบิ่งนี่ลูกส่องนี่ตั้งสัตว์พี่ส่องหมองแม่พี่
ใช่ไหม โอ้หวยมันสิมาอีกตีแม่เฮางามคักบ่พี่น้องค่ะ โอ้แสดงว่าเดี๋ยวไปที่เกตนะคะพี่น้องเด้อ คอนเทนต์เนาะ เอาเจ็ดยังล่ะค่ะพี่น้องคะบัดนี้ แม่นบ่แม่อันนี้ถือบ่นี่
จ้า
สิ1 7ซะบ่นี่ เนาะ มันบ่ได้ตัวเดียวเด้พี่น้องมันได้สองตัวอยู่เด้แต่ว่าเลขหนึ่งมันน้อยซื่อๆ
ปกติตัวนี้มันอยู่ข้างหลังพี่ได้
โอ้71บ่แม่
ตัวนี้อัน ขี่ตัวนี้เพิ่นอยู่ข้างหลังพี่
โอ้เพิ่นเปลี่ยนมาทางหน้าแสดงว่าบ่อยู่ดอกทางหลังข่อยอยากมาอยู่ทางหน้าว่าซั่นนะแม่นะเนาะ17ซะพี่น้องค่ะเพิ่น
เพิ่นสิว่าเนี่ยบ่จักแล้วแม่ก็บ่รู้คือกัน
ทั้งๆที่มันอยู่ทางหลังบัดพอแอดสิมาถ่ายมาอยู่ทางหน้านี่มันก็อัศจรรย์เกิดขึ้นแล้วต่องวดนะคะอันนี้เอาไว้แนมเอาไว้ซิมเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
เพื่อมันเป็นไปได้กับเป็นไปบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเนาะแม่เนาะ
มีสองอย่างลูกอันหนึ่งเป็นไปได้อันหนึ่งเป็นไปบ่ได้
ค่ะชี้แนะแนวทางเท่านั้นเพื่อบุญภาวาสนามี1
จ้า
7แข่นๆสิว่าจังใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
จ้า
ก็ได้เฮตึมซั่นตัวเนาะแม่เนาะ ค่ะโอ้มันเลขงามเด้อค่ะพี่น้องเด้อต่องวดเลยเด้อค่ะพี่น้องนี่บ่ก๊อปไผเนาะค่ะ <laughs> ปล่อยจวดๆเนาะเดี๋ยวสิว่าผู้ลงก็ว่าหาว่าแม่ชีก๊อปคนอื่นแม่ชีบ่มีโทรศัพท์เด้อค่ะพี่น้องเด้อมีก็แบบรุ่น
พึ่งมีพึ่งมี
เพิ่งมีก็รุ่นบักกดปุ่มหัวซักหัวขวมอยู่พี่น้องค่ะกดซั่วสิได้ซั่วสิรับเนาะเพราะฉะนั้นก็อันให้ทีมตัวนี้ไปเลยเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ว่าสิมาไปก๊อปไผไปเบิ่งผู้ใดมาดอกค่ะเพราะว่าแม่เพิ่นเป็นสายปฏิบัติแต่โทรศัพท์นี่แอดก็เฮาได้ซื้อให้รุ่นบักอันกดหัวซักหัวขวมพุ่นพี่น้องค่ะเขาสิได้รับแต่ละคนเนาะเป็นอันว่า17เด้อค่ะพี่น้องเด้อต่องวดเนาะค่ะเด็ดๆเม็ดเดียวค่ะพี่น้องค่ะโตใหญ่เมืองเกิ่งพุ่นล่ะมันบ่แดงจึ้งครึ่งเด้อค่ะพี่น้องอันนี้มันขาวอวกลวกเลยค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามันขี้ธูปตกลงมาแม่เพิ่นไหว้พระสวดมนต์เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ตกลงมาเป็น1 7เม็ดเดียวแข็งๆค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะไล่ซื้อไล่น้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ที่ ร่วมทำบุญเนาะค่ะสวดหนุนดวงเปิดโชคเปิดทรัพย์ให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่เด้อพี่น้องเบิดเปิดเลือดนี่แหละเต็มไหเอกเสกอยู่นี่ค่ะพี่น้องค่ะเต็มไหหมากกักอยู่นี่แหละอ๋อนี่ ค่ะสำหรับวัตถุมงคลนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเตรียมส่งเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นนกคุ้มคู่เนาะค่ะนกขุมเดียวเนาะค่ะน้องแมวข้าวสารกลายเป็นหินเด้อค่ะผู้ลางคนก็ โอ้ยแอดอยากเห็นข้าวสารกลายเป็นหินเด้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเนี่ย นะคะพี่น้องค่ะนี่เอาเดี๋ยวแอดจะถ่ายไว้ถ้าส่งให้ FC ก่อนพี่น้องค่ะผู้ลางคนก็อยากเห็นก่อน นี่คันเฮาใส่กระเป๋าเงินกระเป๋าทองนี่เรียกทรัพย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะเรียกทรัพย์อันนี้น้องแมวเต็มนะคะพี่น้องค่ะน้องแมวเต็มน้องแมวใหญ่ แล้วก็สิเป็นด้วยต่อเงินต่อทองเนาะค่ะเดี๋ยวคุณพ่อมื้อนี้เพิ่นก็โอ้เพิ่นได้50 บาทเนาะแอดเอ้ยอธิษฐานไว้จังซี่ได้แม่ หาผู้ขาถือเลขผู้ขาสิไปบูชาต่อเงินอันนี้เราก็บ่ผิดคำเว้าเด้เราก็มาเลยแม่แล้วโทรหาลูกแต่ดึกๆพุ่น อันนี้ลูกนิมิตเด้อค่ะพี่น้องนิมิตสิ่งไหนได้สิ่งนั้นค่ะพี่น้องค่ะใส่กระเป๋าเงินพกพาสะดวกอันนี้ก็นกคุ้มเนาะค่ะมันสิมีรุ่น2รุ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะรุ่นโบราณกับรุ่นทันสมัยค่ะให้ว่ารุ่น อันนี้คู่เนาะค่ะผู้ใดแค่ ให้ว่าคู่นี่คือว่าทุกอย่างต้องครบต้องถ้วนเนาะค่ะพี่น้องเนาะมีคู่กับมีเดียว ค่ะสำหรับ FC บูชามาเนาะค่ะวัตถุมงคลต่างๆนานาเนาะค่ะถ้าบ่ได้สวดยัดจากแม่ชีไชยานี่สิบ่ได้ส่งให้ค่ะพี่น้องค่ะบางคนก็ใจเย็นๆเด้อค่ะเพราะว่าโอนเงินมาปุ๊บสิได้ปั๊บบ่แม่นเด้พี่น้องค่ะโอนเงินมาต้องมาแต่งขันหาย่อขันเว้าขอบูชาวัตถุมงคลเนาะค่ะให้นางนี่นายนี่นามสกุลนั่นนามสกุลนี่สิเอาไปใส่เด้อให้เจ้าไปฮอดก็ให้เจ้าไปตุ้มไปห่มเพิ่นให้ไปห้องทรัพย์ห้องโชคห้องเงินห้องทองเข้าบ้านเข้าซองได้ค่ะพี่น้องค่ะสวดยัดเต็มที่แล้วก็สิส่งให้ซั่นตัวค่ะพี่น้องค่ะผู้ลางคนใจฮ้อนแม่ซาใจอยากได้แห้งเพิ่นว่าแม่ชีบ่ต้องสวดยัดพุ่นหรือใดบ่แม่เฮาเว้าอยู่ผู้เดียวแม่ชีไปพุ่นแล้วพี่น้องอ้าวค่ะพี่น้องค่ะก็อย่าลืมนะคะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ที่บูชามากก็ใจเย็นๆแน่จักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะใจเย็นๆสักหน่อยเนาะเดี๋ยวมันจะดีเองนะคะเพิ่นว่าโบราณเพิ่นว่า
ช้าๆได้พาเรื่องงาม
ค่ะช้าๆได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้ก็สิขนทรายขนอันนี้เขามาให้แม่เฮาอีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะหดน้ำไว้เพื่อให้มันแน่นเนาะค่ะเวลาเพิ่นย่างก็สิบ่สักหัวสักกระเทียมค่ะพี่น้องค่ะอ้าวเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะแม่คะ
จ้าสาธุลูกไอ้ขอให้เจริญเจริญเด้อขอบคุณ FC ทุกคนขอบคุณ FC ทุกอันทุกท่าน
ค่ะ
ที่ซอยทราย
ญาติพ่อญาติพ่อโยมเนาะพ่อญาติแม่โยม
จ้าพ่อญาติแม่โยม
ค่ะ
พ่อญาติแม่โยมทุกคู่ทุกคนที่เอาทรายมาซอยที่บริจาคทรายแล้วทางไปสู่นิพพาน ขอให้เจริญเจริญจะมีของแนวขัดเด้อคุณโยมทั้งหลาย ขอให้เจริญเจริญ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ เจริญในการเงินการทองเจริญทั้ง <coughs> ทางโลกเจริญทั้งทางธรรมเลยคุณโยม
บัดนี้ก็โอ้ขอบคุณ FC แฟนช่องเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าสอบขอบคุณเบิดทุกผู้ทุกคนขอบคุณที่บริจาคทรายท่านทรายมากก็ขอให้กับตอบสนอง FC ต่อยเท่าพันเท่าเด้อขอให้เจริญเจริญเจริญในหน้าที่การงานเจริญเด้อคุณโยมสาธ
สาธุค่ะแม่ค่ะบ่ว่าสิการงานการเงินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ุ จ้าการงานการเงินขอให้เจริญเบิด
บ่ให้ติดให้ขัดค่ะพี่น้องสำหรับผู้ที่บูชาเจ็ดมาเนาะค่ะอีกประมาณวันศุกร์ละมั้งค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นจะได้เริ่มเอาเกล็ดมาติดเนาะค่ะสำหรับผู้เป็นเจ้าภาพเจ็ดก็ขอให้หุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมเนาะค่ะปรารถนาเงินก็ให้ไหลกล่องปรารถนาทองก็ละให้ไหลโฮม
ทุกอย่าง โอ้ยเพิ่นสิเอาเกล็ดมาติดดิลูก
ค่ะแม่น
ก็ย้อนเพิ่นส่งเกล็ดลงมาน่ะ
บ่โอ้ค่ะเออแม่นตัวละเนาะแม่เนาะ
จ้า
ตอนนี้เกตน่ะสร้างเพิ่นเฮ็ดไว้เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อแอดอาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะบัดมือมาติดเนาะค่ะแอดก็สิได้ถ่ายให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งได้ชมนำกันก็ย้อนเจ็ดมันมาแห้งเนาะแม่เนาะ
จ้าก็ย้อนเพิ่นเอาส่งเกล็ดมาให้ลูก
ฟันเม็ดเดียวเด้อค่ะพี่น้องฟันเม็ดเดียวแข็งๆเนาะค่ะเอาจังใดกะบ่ว่าหน้าที่การงานการเงินเนาะค่ะขอให้ราบรื่นราบไหลเนาะค่ะสุขภาพแข็งแรงทุกท่านเด้อค่ะพี่น้องเด้อที่ได้มารวมเฮ็ดรวมสร้างเนาะค่ะที่ได้มา
เกล็ดซะพอเพิ่นส่งเกล็ดลงมาเนาะลูกเนาะ
ค่ะโอ้ค่ะค่ะแม่เพราะว่าสร้างเพิ่นเฮ็ดไว้เบิดแล้วเด้เหลือแต่มาติดค่ะ
จ้า
สำหรับFC แฟนช่องที่อยากเป็นเจ้าภาพเจ็ดก็ยังทันอยู่เนาะแม่เนาะ
จ้าท่านจ้า
ปู่เพิ่นสิบ่ได้ฮ้อนเฮาก็สิซุ่มสิเย็นไปได้เนาะแม่เนาะ
จ้าดวงตาดวงตาหมู่
เอาบ่ ค่ะ ดวงตาลูกแก้วก็ยังขาดเจ้าภาพอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากหูแก้งตาใสเนาะค่ะ ผู้ใดอยากมือทั้งหน้านี่บ่อยากให้ตาฝ้าตาฟาง มาเด้อพี่น้องค่ะ มาร่วมเป็นเจ้าภาพดวงตาปู่ศรีสุโธนำกันเนาะค่ะ หรือว่าปู่ขาวนาคราชเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิเว้าหลายยายห่างพอสมควร เอฟซีผู้ฮ้ายมากก็รักนะเหมือนเดิมนะคะพี่น้องเด้อ แม่นฮ้ายแม่นด่าจังใด เพราะว่าแอดมาอยู่ใกล้แม่ชีแล้วก็เฮาก็รักนะคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ดัง ขอให้รวย สู่คู่สู่คนค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ